คือถ้าพี่ซื้อให้ที่แม่สามีพี่จะยกมรดกให้พี่ไหม
ใบนี้คิดว่าได้ ไซส์นี้เป็นไซส์กำลังดี ผู้ใหญ่บางท่านเขาไม่ชอบสะพายขึ้นไหล่ ตัวนี้จะใส่ของได้เยอะกว่า
คุ้มมากซื้อใบนี้ไป
สวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
หนูไปเซ็ตที่สาขาพัทยาค่ะ แต่ตอนนี้กลับมาประจำแล้ว
ใช่เพราะว่าคิดถึง
เพิ่งกลับมาค่ะคุณพี่
วันนี้อยากได้กระเป๋า
ซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ใช่ไหมคะคุณพี่ อ่า จะมี สอง รุ่นมะนาวแนะนำ จะมีรุ่นนี้ Chanel Coco ค่ะคุณพี่ค่ะ ไซส์นี้เป็นไซส์กำลังดี ผู้ใหญ่บางท่านเขาไม่ชอบสะพายขึ้นไหล่ ก็อาจจะถือได้ ตัวด้านหน้าของโลโก้ Chanel เป็นสีลมควันสีวินเทจ
พอใช้ไปนานๆหูตรงนี้มันจะลอกไหมคะ
ไม่ค่ะคุณพี่
มันเป็นลิซ่าแท้เลยเหรอ
ถ้าของแท้จะไม่ลอกค่ะพี่
โอ้ยสวยอ่ะ มีหลายสีเลย
มีหลายสีค่ะคุณพี่ค่ะ แต่ซื้อให้ผู้ใหญ่แนะนำเป็นสีดำ จะเข้ากับการแต่งตัวของผู้ใหญ่ ใส่ได้กับหลากหลายสไตล์ ถ้าออกงานถือใบนี้ไปใส่ชุดราตรีได้ ชุดเดทได้ หรือว่าถือไปทำงาน
คือถ้าพี่ซื้อให้ที่แม่สามีพี่จะยกมรดกให้พี่ไหม
ใบนี้คิดว่าได้ แต่มีอีกหนึ่งใบ น้องบีเอาใบพิเศษของเรามาสิ
นี่เลยจ้า
อ๋ออันนี้ก็เป็นหูหิ้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เขามีความพิเศษคือเขามีสาย adapt ได้ด้วยนะ
ตัวนี้จะใส่ของได้เยอะกว่า
คุ้มมากซื้อใบนี้ไป
ตัวฮาร์ดแวร์ก็ยังเป็นสีที่ไม่ fade เป็นรุ่นที่ตามหาเหมือนกัน มีสองใบสองรุ่น
ลังเลอ่ะ
ใช่ แนะนำเป็น Chanel ในมุมของมะนาวก็คิดว่ายังไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำออกมา หรือว่าเทียบเท่าได้แน่นอนค่ะ
งั้นเอาอันนี้แหละ
ใช่ค่ะ โอเค อ่า อันนี้เดี๋ยวมะนาวจัดการให้นะคะคุณพี่ค่ะโอเค
ได้ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเรายินดีกับคุณพี่ ตอนนี้มะนาวกลับมาประจำที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์แล้ว
เดี๋ยวเจอกันที่
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ เดี๋ยวค่ะ